สวัสดีครับผมนะครับเอจากช่องยุงชุกูครับวันนี้ผม มาดูสะพานไทยลาวครับมุกดาหารครับว่างๆ เวลาว่างๆก็แวะมาครับ บังเอิญทำงานอยู่ที่มุกดาหารพอดีนะครับ รับเหมาอยู่ที่มุกดาหารนะครับ นี่ครับ สะพานไทยลาวดูครับ สะพานข้าม แหล่งที่สอง ของมุกดาหาร ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับส่วน ดูจัง แล้ว นี่ครับ พาคนงานมา ชมมาพักผ่อนนะครับตอนนี้ ดูนี่ครับ บริเวณรอบรอบๆนะครับ ยามเย็นครับ ดูสวยเหมือนกันนะครับมองไป สวยมากเลยครับ นั่งเล่น ว้า
โอ้ อำเภอเมืองเหรอเขตอำเภอเมืองเหรอ เช็คอินมึงด้วยแหละ
อืมอืม
ดูกินคน
โดยจีนฝั่งโน้นน่ะ
ดูกิน ฟังแต่ว่า
อันนี้มันเป็นสะพานสะพานแหล่งที่สองบ่ นู่นสะพานสะพานหนึ่งอยู่นู่นน่ะ อ่าสะพานแรกใช่ไหมตอนนั้น ฉันได้มองไปเห็นเห็นไฟอยู่นั่นข้าม ยามเย็นครับน่ามานั่งครับแต่ก็มีบางตาครับช่วงนี้โควิดไม่ค่อยอยู่ใกล้กันครับ ใส่แมสมาด้วยทุกครั้งนะครับ ดูแลตัวเองด้วยครับช่วงนี้ อืมอืม เขาว่า สะพานตัวที่สองนี่ มันมีตำนานก็คือว่ามีตำนาน เทเสาไม่เต็มสักทีนะครับ ดูดิครับทุกท่าน สวยไหมครับเนี่ย ดูไฟสะพานสวยนะครับช่วงนี้ บรรยากาศช่วงนี้ครับ ก็ ดีเลยครับตอนนี้ ผมว่าตอนช่วงเช้ามันร้อนนะครับ ช่วงประมาณหกโมงกำลังดีครับ บรรยากาศที่นี่ ช่วงนี้ประมาณหกโมงเย็น นะครับ ใครอยากจะมานะครับมา ที่นี่ก็สามารถดูที่ Google Map มาได้เลยครับสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับแห่งที่สองนะครับ
บักนัดบักนัด
แต่ว่าน่ะก็เป็นห้างไม่เหมือนว่าเด็กบ้างน่ะ คุณน่ะ
อืมไปหา
มันก็เป็นห้างนั่งรถไม่เหมือนบ่ที่ว่าได้แพ้นั่นไม่เหมือนบ่
กว้างเหมือนกันนะครับช่วงนี้น้ำ
อยู่ลมอยู่พวก
อ๋อนี่อันนั้นแกกระเป๋าไม่เหมือนบ่
จริงก็บอก แต่บอกห้ามจะหลงเลยอยู่วังกูก็ลืม
พ่ออยู่พี่ใดหัน
สวยครับ
อืมว่ามันมันมันเป็นห้างแต่
ห้าอยู่
มันเป็นหาดตั้งหาก ถ้าที่ไปตอนนั้นเป็นแกกระเป๋า
ข้ามไปต้องมีพาสปอร์ตนะต้องขึ้นไปข้างบน
ไปว่าไก่นะ เออหากินงูงูแล้วไปย่างเมียน
โอ้วิวสวยเหมือนกันนะครับช่วงนี้ ช่วงประมาณหกโมงเนี่ยบรรยากาศกำลังดีเลยครับ อืม คนไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ ช่วงโควิด ดูสิครับยังโล่งกันอยู่ ก็ไม่ค่อยติดนะครับ ร้านอาหารใกล้ๆครับคนไม่เยอะน่ามาอยู่ครับช่วง แถวนี้
รถบรรทุกบัวโรถชาติอะไรเออรถก็จะหมด
มีเวลาเรียน มีเวลาเรียน
รถพวกรถท่านส่วนตัวมา
อืมสวยครับ ถ้ามีเบ็ดก็มาตกปลาได้เลยครับตอนนี้
นี่เลยมองหนัง
ใต้เสีย
สวยมากเลยครับ นะครับเวลายามค่ำคืน
มีแต่อุดม
ช่วงนี้เวลาหกโมงสามสิบเก้านาทีครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับ มาดูไฟสะพาน ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ ดูครับฝั่งลาว
เป็นลาวคนที่เจริญต้องมีงูแลนผ่าน งูใหญ่แลนผ่าน
งูใหญ่แลนผ่านคืออะไรงูใหญ่แลนผ่านนะ
งูใหญ่แลนผ่านกับ รถไฟตัว
อ๋อรถไฟ
ตามไปดี
งูใหญ่เนี่ยรถไฟ เออ
ไปหาจีนหาน่ะเป็นบนเป็นเป็นตั้งไซนั่น
อืม
จีนมันจะข้ามมาฝั่งไทยแล้วมันสิข้ามลงมาจากคนตรงจากเขมรมันก็ข้ามเรืออ้อมคนมัน
ตำนานครับ เขาว่าตำนานว่าเสาต้นที่เก้าวะ เทไงก็ไม่เต็มอ่ะโหแล้วกลางน้ำอ่ะพอดีแหละ
ก็รถสิบสามรถเสด็จ
เอาดูสิบเอ็ด
ฮะ
ก็รถสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเลย
สิบเอ็ดเหรอ
เรียบร้อยที่นั่นเด้อ
เออ
โหต้นสิบเอ็ดก็นู่นแล้วไอ้ไอ้ที่ตรงที่มีไฟนู่นนะตรง
สิบเอ็ดเลยอันที่ว่ามีเต็มนะ
ที่สองอ่ะ กลางแม่น้ำเหรอเลยกลางแม่น้ำไปอีก
วิศวกรญี่ปุ่นตายสองบ่
อืม
อืม
แล้วก็อันเทียนลมทับอีเด
งานเป็นงานไทยอยู่
ยกเท้าหุ่นบอลเคนเราหักบ่
เขียนล่มทับวิศวกรญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ที่ว่ายกเท้าหุ่นอันเทียนหักนะแล้วก็จมไปในน้ำเลยแล้วมีเห็นศพเลยนะ
วิศวกรตายอีก
อืม
น้ำมันแรงเนาะข้างล่างมันแรง
นี่เราเบิ่งต่างประเทศเวลามันเฮ็ด เทเท footing เข้าไปบ่ได้แท้มันตีเบิ่มเนาะ
เออมันสิ
กวาดลงไปปึ๊บ
สับทึบลงไปเราขุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาน้ำออกเลยนี่
ใต้
รถปูนแล่นเข้าไปได้เลย
วิวบรรยากาศ
นี่อะไรเดี๋ยว ไป